ไม่ใช่เกิดมาเล่นไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าบุคคลใดเกิดมาเพื่อผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าการมคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสารเพราะบรรดารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็มีอยู่ในตัวนี่หมดแล้วไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้น รูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี่เสียงเนี่ยนี้เสียงคําพูดคําจาต่างๆนี่นี่มันก็มีอยู่ในนี้นี่กลิ่นอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่รสก็มีอยู่นี้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้เราคิดดูจะมีอยู่ที่ไหนล่ะมันมีอยู่ในนี้แล้วทีนี้เมื่อเราเพ่งดูในนี่ เห็นว่าม <things> <itation> ันไม่เท um <rat> ี่ยงไม่สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้เมื่อมันเห็นรูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วภายนอกนู่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกัน เมื่อเห็นในนี่ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลยอย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั้นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะแต่ว่าทำอย่างไรได้ในไหนมันก็ได้เกิดมาแล้วได้มาอาศัยอยู่ขันห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องก็เป็นกรรมเป็นเวร เมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องพี่นายเห็นว่าการที่เราได้ขันห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะบุญกรรมตกแต่งให้มาเพื่อให้เราได้สร้างบุญบาร,รมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับจนขัวมันจะเต็มบริบูรณ์คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุดสีลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้รนะ่าไปอยู่นั่นเลยเรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อให้มันเต็มแต่ว่าบางคนก็ลืมตัวปับนี้นะอตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบารมีนึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียวดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลยไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไรก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไปเอัเนี่ยเรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะมันลืมเหตุปัจจัยของชีวิต มืดแปดด้านเอาจงจริงเนี่ยไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไรเ่ยไม่รู้จุดประสงค์เลยนั่นแหละทีนี้พูดที่เคยมีสติสมบัติเช่นเนี้ยเคยมีศรัทธาม,มั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนโน่นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหละมันมามันมาเตือนใจให้ระลึกได้ให้ระลึกว่าเออนี่เราเกิดมานี่ เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีบุญบาร,รมีที่เราทำมานะั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่จำเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบาร,รมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วก็นในขณะเดียวกันนะสิ่งได้เป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยจากไม่สะสมมันไว้ขึ้นื่่อ่วบาปเพราะมันก่อให้เกิดทุกข อันผูใ้ใดมาทะลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่าโชคดีเหลือเกินนะนับว่าเป็นคนมีมงคลอยู่ในตนมากมายทีเดียวเนละเพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะ ถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้วก็จะไม่ได้ทำเลยพอาะอ้างโน้อนอ้างนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไปหน่อนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลยไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่วความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีกในอย่างนี้แหละมันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้นะ ผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้มาสำรวจกวดดูตนของตนนะเมื่อไม่เห็นว่าความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของตนนะอย่างนี้แล้วก็เทียรพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจให้ได้นี่นะว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลยผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเองที่สก,กรปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู้น ให้เป็นคนสะอาดสะอา้านนี่นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้างกิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นนะ่ะเช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี้เป็นการเป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความสนีห่วงเห็นต่างๆออกไปจากกิจใจนี่เอาศีลหรือเมตตากรุณาธรรม นี่เป็นน้ำสำหรับล้างความโกรธความพยตตาบาัตต่างๆให้ออกไปจาก,กจิตใจนี่ไอความโกรธความพยตตาบาัตต่างๆหมดนี้บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้มันไม่ออกลนะมันไม่ยอมออกจาก,กจิตใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่นจะไปเอามนกลคาถาอันวิเศษใดในโลกนี้ก็าตามเลยมาสาธายายมาบริกรรม เท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหม,มเพราะว่ามันคนละเรื่องกันอย่างนั้นก็ควรพากันเข้าใจเนื้อหาแห่งความโกรธให้ได้ความโกรธนี่มันหมายความว่ายงไงเมื่อในใจความความโกรธนี่ก็คือคือจิตใจที่ปราศจากเมตตานั่นเอง มาจากความรักให้เอ็นดูนั่นเอยความโกรธนี่ก็หมายเอาความที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่เนื้อในใจความเห็นงความโกรธฮนะมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมัน มันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างเนี้ยเราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกําจัดมันจะไปได้ยังไงอ่ะนั่นแหละมันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันเนะมือโน้มจิตใจลงเพื่อความเอ็นดูสงสารอในฐานที่เกิดมาแล้วเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเรียกว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะไม่ใช่ว่า เป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรอ่ะเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายฉันใดคนอื่นก็แก่เจ็บตายเหมือนกันนะไม่มีใครจะยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไปเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขาจะไปทำลายล้าชีวิตเขาหรือไม่ก็ตามรูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกแตกดับไปเองมันเลย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำดิ่ที่จะไปทำลายร่างผ่านรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันมันมันจะแตกจะดับของมันอยู่แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องไปทำลายร่างมันเลยเพราะถ้าผู้ใุไปคิดทำลายร่างอย่างว่านี่มันก็เป็นกรรมเ็นเวรตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิน้นนี่มันต้องพี่นาะเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความมายบาทตรงได้คนเรานะ่ะ อันนี้แหละนะว่าเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยน,น้ำเมตตาน้ำกรุณานี่อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียวในพระพุทธศาสนานี่นะดังนั้นนะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจนั่นนะี่น้อมเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ ไม่ใช่ว่าเพียงแต่จำเอาตัวตัวหนังสือไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาธรรมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นหนึ่งไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นักต่อเมื่อเราน้อมเอาคำว่าเมตตาธรรมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆรงในใจของตนนั้นะคิดมุ่งหวังว่าที่จะ พยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ในใจนั้นไม่คิดที่จะทำลายล้างผ่านใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลยแม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่างนี่ความเป็นพู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไปอย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาตมันถึงเบาบางไปจากกิจใจได้ ใจก็จึงสงบแน่วแน่ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสอันนี้ไว้ในใจนะใจนั้นสงบไม่ได้เลยมันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่ยนั่นแหละเรากิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลสมีแต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นลักษณะของกิเลสอีกอีกลักษณะหนึ่งก็ทาใจให้เศร้าหมองขุนมโมอ นั่นแหละคนเรานี่ถ้าหากว่าจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วไม่มีความสุขเลยจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วหน้าตาก็มนหมองไม่พองใสไม่เบิกบานเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกันเมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไรมันมีลักษณะอาการอย่างไรมันก็ทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้ เพราะว่าจิตนั้นมันมีมันมีอำนาจเหนือร่างกายนี้มันเป็นอย่างนั้นแม้ความหลงก็เหมือนกันนะเราก็ต้องเอาน้ำคือสติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความแห่งความหลงก็หมายความว่ามันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลย หรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึกไปในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปในเรื่องนั้นโดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็นเป็น,เป,นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะท่านจึงเรียกว่าหลงนั่นแหละถ้าพูดกันอยากให้ชัดๆตรงไปอีกก็ ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสทั้งสังในโลกนี่นะอันนี้เราเรียกว่ามันได้ความชัดเลยคําว่าความหลงนี่นะเพราะว่าเมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะจักมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งทีน่ายินดียินร้ายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปรวนมันแตกมันดับไป ไม่ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ได้อะไรถึงแม่บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว้ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่างผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลยนี่เพราะเหตุนั่นแหละเมื่อหายหลงแล้วมันจึงเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึด มันถือมันแท้ๆรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดังกล่าวมานี่มเป็นอย่างนั้นต้องศึกษาให้รู้ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ในกรารมมะุณทั้งห้านี่แหละอย่าไปอย่างอื่นใดเลยแม้จะเป็นนักบวชข้ช่างนะลีกออกจากกรรม,มคุณทางกายมาแล้วแต่ใจนั้นสิ มันยังไปผูกพันอยู่นี่ต้องเพ่งดูตัวเองให้มันเห็นนักบวชทั้งหลายนะหรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะ,ะไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกรรมคุณจนเกินขอบเขตอันเป็นเหตุให้ได้ร่วงสินข้อที่สามที่ว่าการมเมสุงิชาจารย์ ไอเ้เช่นนี้มันก็ก่อให้เกิดบาปอากุศลนี่บุคคลผู้เพิดเพลินในกามาคุณเกินขอบเขตจะเป็นผู้ครองเรือนก็ดีมันก็นำทุกนำโทษมาให้แต่ถ้ารู้จักพอดีไม่ไม่ให้ร่วงศินข้อพุทธบัญญัติต่างกล่าวมานั้นมันก็ไม่เกิดโทษเกิดทุกข์อย่างหยาบคายร้ายกาศ แต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกข์ในการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอาัยภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นหมายความว่าอย่างนั้นโทษแห่งกรรมมุณนี่นะพ้นจากทุกชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกอีกชนิดหนึ่งนี่มันต้องใช้ปัญญาคิดไขค,ควรให้มันเห็น ผู้ครองเรือทั้งหลายถ้าพญานาเห็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณโดยส่วนเดียวจะหาหนทางสั่งสมบุญกุศลฝึกฝนกายวาจาใจทั้งสนให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมนทินต่างๆหมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลงแล้วจะจะไม่ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่า จะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอากุณต่างติดตัวไปจะเอาแต่บุญแต่คุณนี่แหละเป็นญาณพาหานะรองรับดวงจิตอันนี้ไปสู่โลกหน้ามันถึงจะมีความสุขได้นี่ผู้ไม่หลงไม่เมาผู้ตื่นตัวมันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่ารู้ได้เลยว่า จิตใจของบุตุชนคนเรานี่นะมันมีทั้งดีทั้งชั่วมักหมมอยู่ในใจนี่